ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเอาไปขายได้อีก เพราะได้ชื่อว่าเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาแล้ว ไม่ได้เป็นสมบัติของชาติเพียงอย่างเดียว หากเป็นสมบัติของชาติเพียงอย่างเดียว ต่อไปรัฐบาลอาจจะเอาไปขายได้ แต่นี้ได้ชื่อว่าเป็นสมบัติของศาสนาแล้ว จะเอาไปขายไม่ได้ ของจึงต้องตกอยู่กับแผ่นดินไทยตลอดไป และเขาก็จะได้ชื่อว่าได้ทำบุญให้กับประเทศชาติและพระพุทธศาสนา ได้ชื่อว่าเป็นคนดีของแผ่นดิน เหตุใดจึงปฏิเสธการทำความดีนั้นและคิดเป็นอย่างอื่น ก็เมื่อเธอและท่านเอราวัณเทวบุตรกายสีขาวอมชมพู เปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นเป็นคนดีของแผ่นดินแล้ว เหตุใดจึงไม่รับละ จะเปรียบไปว่าอัญมณีนั้น หากอยู่ตามธรรมชาติของเขายิ่งนานเท่าไหร่ก็จะสวยสดใสมากขึ้นเท่านั้น แต่หากเราเอามาเจียระไนก็จะยิ่งสวยงามมากขึ้น แม้แต่อัญมณีที่มีตำหนิมีรอยแตกร้าวอยู่ภายใน หากได้ช่างที่มีฝีมือนำไปเจียระไน ตำหนิรอยแตกร้าวนั้นก็จะกลับกลายเป็นทำให้อัญมณีชิ้นนั้นมีสีสวยงามขึ้นมาได้ มีคุณค่าสามารถนำมาประดับร่างกายได้ แม้แต่หินหรือก้อนดิน หากเรารู้จักนำมาทำให้สวยงามก็สามารถนำมาประดับร่างกายให้สวยงามได้ จิตใจผู้เป็นเจ้าของก็สวยงามตามไปด้วย แม้ผู้คนที่พบเห็นก็ยังชื่นชม หรือนักอัญมณีทั้งหลายจะเรียนรู้เพียงเพื่อให้รู้ว่าอัญมณีทั้งหลายนั้น เป็นเพียงแร่ธาตุต่างๆเท่านั้นหรือ เมื่อเรียนรู้แล้วว่าอัญมณีทั้งหลายนั้นเป็นเพียงแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็เที่ยวประกาศว่าเขาได้เรียนรู้แล้วว่ามันเป็นเพียงแร่ธาตุเท่านั้น ลืมคิดไปว่าอัญมณีนั้นก็คือครูบาอาจารย์ของตัวเอง เหตุใดจึงไม่ยอมเรียนรู้คุณค่าของอัญมณีและความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในอัญมณีด้วยเล่า เหตุใดนักอัญมณีทั้งหลายจึงไม่เจียระไนตัวเองให้สวยงามเหมือนอัญมณีเล่า และนักอัญมณีทั้งหลายก็ในเมื่อเจ้าได้ศึกษาเรียนรู้แล้วว่าอัญมณีนั้น เป็นเพียงก้อนดินหรือแร่ธาตุตามที่เจ้าได้ศึกษามา เหตุใดเจ้าทั้งหลายจึงไม่ป่าวประกาศบอกออกไปว่าอย่ามาเรียนอย่ามาศึกษาเลย มันเป็นเพียงก้อนดินและแร่ธาตุเท่านั้น เหตุใดเจ้าจึงไม่ช่วยให้พวกเขาให้ได้พ้นจากความสวยงามไปได้เล่า หรือเจ้าเองก็กลัวอดตาย กลัวคนทั่วไปจะว่าเจ้าโง่เขลา ไปเรียนรู้ก้อนดินก้อนกรวด เหตุใดเจ้าทั้งหลายจึงไม่เจียระไนปัญญาของเจ้า และพ่อค้าแม่ค้าที่ค้าขายอัญมณีทั้งหลาย เหตุใดท่านทั้งหลายจึงเที่ยวป่าวประกาศว่า พลอยนั้นด้อยค่ากว่าเพชรเล่า แล้วใครเขาจะมาซื้อของของท่านเล่า เหตุใดท่านจึงดูหมิ่นและเหยียดหยามของที่ท่านค้าขายเล่า เหตุใดท่านจึงไม่เจียระไนคำพูดและจิตใจของท่านให้สวยงามดั่งอัญมณีเล่า เหตุใดท่านจึงไปกราบพระขอพรให้ค้าขายดีๆ ก็ในเมื่อของที่ท่านขายอยู่นั้นท่านยังดูหมิ่นและเหยียดหยาม แล้วท่านยังมีหน้าไปขอพรพระอีก ท่านทั้งหลายควรเอาอย่างอัญมณี เมื่อมีอายุนานวันไปก็ยิ่งมีคุณค่ามากขึ้น ควรเจียระไนตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจให้สวยงาม จึงจะเกิดอัญมณีที่สวยสดงดงามอยู่ภายในจิตใจ เมื่อพูดจาออกไปคนก็เอาคำพูดนั้นมาประดับใจให้ประทับใจได้ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตที่เจียระไนแล้ว อัญมณีจะดีอยู่ที่สีแสง แม้ตำหนิแตกร้าวภายในมิสูญสิ้นคุณค่าแต่อย่างใด หากพบช่างที่เยี่ยมฝีมือ คนหรืออาจะดีอยู่ที่จิตใจ แม้รูปจะสวยรวยทรัพย์สิน แต่น้ำคำที่ออกยังบอกเป็นในว่าด้อยน้อยค่ากว่ามณีดิน คารมจากท่านกายสีเหลืองของคนหาพลอย วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นลงเสียงส่วนใหญ่ให้ยกเลิกไปก่อน และเมื่อนานไปก็จะมีคนดีเพิ่มขึ้นอีกหลายคน ก็จะเป็นผลดีต่อบ้านเมือง และมีคนดีให้เลือกมากขึ้น แต่อย่าว่ากันหนาเพราะเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายแล้ว แต่ท่านทั้งหลายไม่รับเอง ส่วนเรื่องความปลอดภัย เธอก็บอกไปแล้วมิใช่หรือ ท่านทั้งหลายเหล่านั้นควรจะแยกแยะได้ท่านถาม ผมตอบว่าผมบอกพวกท่านไปแล้วผ่านน้องชายผมไป และผมถามท่านว่าอย่างนั้นผมควรทำอย่างไรดี ท่านตอบว่าเธอควรยกเลิกก่อน ต่อไปจะมีผู้ที่มีบุญจริงบุญจริงเกิดขึ้นมากมาย และเธอได้บอกอะไรบางอย่างกับพวกเขาไปแล้ว หากพวกเขาทำได้เขาควรได้ไป ขอบคุณครับ ผมกล่าวขอบคุณท่าน และท่านก็หายไป ถึงท่านทั้งหลาย เมื่อท่านลงมติกันให้ยกเลิกก่อน ผมก็ขอยกเลิกก่อนตามความเห็นของท่าน แต่ผมก็จะเก็บแก้วมณีไว้รอคนผู้นั้นจริงๆ และหากท่านทั้งหลายกลับไปอ่านข้อความที่ผมเคยเขียนเล่าเรื่องไว้ให้ดีๆ ท่านจะพบว่าผมเคยบอกอะไรกับพวกท่านไปแล้วหลายอย่าง แต่ผมจะไม่ไปเท้าความนะครับ เพราะข้อมูลของผมที่ผมเคยเขียนเล่าให้ท่านไป ตอนนี้บางตอนผมก็ยังหาไม่เจอเลยครับ คอมพิวเตอร์ของผมที่นี่ไฟดับวันละเป็นร้อยครั้งเห็นจะได้ครับ แบตเตอรี่คอมผมพังจะหมดแล้วล่ะครับ อย่าเครียดนะครับ อ่านเป็นนิทานไปนะครับ ผมจะร้องเพลงผ่านตัวหนังสือให้ฟังครับฟังนะ